องค์ที่หนึ่งรำลึกเจิ้งเจาหั่นเสียมหลอ พื้นผิวน้ำรุมเร้าระลอกคลื่นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหน้าวัดอรุณราชวราราม มีแสงทองจากดวงอาทิตย์ยามเช้าส่องประกายระยิบระยับ สะท้อนสายน้ำเป็นดาวกระจายไปทั่วท้องน้ำ พลันปรากฏพญามังกรทองโผล่พ้นจากผิวน้ำ ส่งเสียงร้องคำราม พญามังกรทองแหวกว่ายในสายน้ำเจ้าพระยา สักพักก็หายไป จากนั้นชั่วอึดใจ ปรากฏภาพกำแพงเมืองจีน สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ปรากฏขึ้นดูยิ่งใหญ่ทรงพลังและสวยงาม ท่ามกลางสีเขียวของพันไม้แห่งขุนเขา ในนาทีนั้น พญานาคตัวสีเขียวปีกแมลงทับ ประดับด้วยเครื่องทรงทองคำและนพรัตน์อารามงามตา ลักษณะท่วงท่าสง่างามดุจเทพนิรมิต เลื้อยมาอย่างเชื่องช้า โผล่ขึ้นมาเหนือกำแพงเมืองจีน ส่งเสียงคำรามลั่นไปทั้งบริเวณ พญานาคเลื้อยขนานไปกับกำแพงเมืองจีน คล้ายเคียงข้างไปกับพญามังกรทอง สักพักก็หายไป ดรกมลณัฐ แซ่แต้ นักวิชาการสาวลูกครึ่งไทยจีน สะดุ้งตื่นมาตอนเช้าตรู่ เธอนึกถึงภาพในความฝันที่เกิดขึ้น มันเป็นภาพของความฝันเดิมๆ ที่เธอฝันถึงตลอดเวลา โดยเฉพาะทุกครั้งที่เธอเดินทางกลับมาเยือนประเทศไทย เธอมักจะฝันถึงพญานาคกับพญามังกรทองเสมอ เราฝันแบบนี้อีกหรือนี่ ทำไมต้องฝันถึงแต่พญามังกรทองและพญานาค ทุกครั้งที่เราเดินทางกลับมาเมืองไทยนะ มันมีอะไรกันแน่ ดรกมลณัฐครุ่นคิดถึงบทวิเคราะห์ของนักจิตวิทยา ที่มีความตอนหนึ่งที่บ่งบอกว่า มนุษย์เรานั้นมักจะฝันถึงสิ่งที่ตนต้องการ แต่ไม่อาจครอบครองได้ หรือมีสิ่งที่ค้างค้างอยู่ในใจ ในความเชื่อของคนจีนโบราณ เชื่อกันว่า ความฝันคือหนทางไปสู่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าสิ่งที่เราฝันกับเรื่องที่เรากำลังตามหานั้นกำลังจะนำพาเราไปหาจุดหมายอะไรสักอย่าง เธอคิดทบทวนสักพัก จึงลุกจากเตียงนอน แล้วเดินไปที่หน้ากระจก มองหน้าตัวเองผ่านกระจก ในใจยังคงคิดถึงความฝันที่เกิดขึ้น แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่ภาพในกระจกที่เธอหยุดดูเมื่อสักครู่ กลับปรากฏภาพของพญามังกรทองและพญานาค จ้องมองออกมา หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ดรกมลณัฐไปนั่งที่โต๊ะทำงาน หยิบภาพพญามังกรทองและภาพพญานาค ที่เธอวาดจากจินตนาการในความฝันออกมาดู ใต้ภาพทั้งสองมีข้อความเขียนไว้ ภาพพญานาคเธอเขียนคำว่านาคนฤมดี เธอให้ความหมายว่า ราชาแห่งนาค และใต้ภาพพญามังกรทองเธอเขียนคำว่า จินหลง ขีด จีขีด ไอ หลง และ จินหลงหวงตี้ ขีด จีขีด ไอ หลง ขีด H U A N D I เธอให้ความหมายว่า มังกรทองแห่งจักรพรรดิหวงตี้ ซึ่งหมายถึงการที่พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ คิดค้นสัญลักษณ์แทนองค์ฮ่องเต้ และใช้รูปสัญลักษณ์มังกร เป็นสัตว์ประจำชาติจีน มุมด้านขวา ลงชื่อ ยุฝง ขีด Y U ขีด F E N G ซึ่งหมายถึงหยกหรือหง คือชื่อนามแฝงของเธอ เธอนั่งมองดูทั้งสองภาพจนเสียงนาฬิกาดิจิทัลเตือนดัง ตีดตีดตีดพร้อมข้อความ เวลานัดหมาย เก้านาฬิกาสามสิบนาที สถานที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชยนาวี อืม นั่งดูภาพเพลินเลยนี่เรา ได้เวลาเดินทางไปร่วมงานแล้ว ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ เธอลุกขึ้นจัดแจงแต่งหน้าทาปากอีกรอบแล้ว ออกเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชยนาวี พร้อมหยิบการ์ดเชิญออกมาดู ข้อความที่การ์ดเชิญเขียนว่า เชิญร่วมงานพิธีเปิดนิทรรศการโบราณวัตถุ ศิลปะสยามสมัยธนบุรี
บริเวณอู่ต่อเรือพระเจ้าตากสิน บ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ดรกมลณัฐนำพาร่างระหงบอบบางในชุดสูทน้ำเงินคราม ตัดกับผิวขาวของเธอ เดินทางไปที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อไปถึง เธอมุ่งหน้าเดินชมสถานที่สักพัก แล้วมานั่งอ่านบัวชัวเกี่ยวกับคณะสำรวจกองโบราณคดี ที่ได้ขุดค้นซากเรือ และตรวจสอบชั้นดินตามริมฝั่งอ่าวไทย โดยพบแอ่งน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลักษณะคล้ายอู่ต่อเรืออยู่หลายแห่ง พร้อมทั้งยังพบส่วนประกอบต่างๆของเรือสำเภาโบราณ น่าจะเป็นเรือสำเภาจีนแบบฟูเจียนขนาดเล็ก ที่นิยมใช้ในแถบเอเชียอาคเนย์สำหรับบรรทุกสินค้า มีใบสามเทา ใช้หางเสือขนาดกว้างประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร ยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร เปลือกเรือเป็นไม้เนื้ออ่อนตระกูลไม้สน กระดูกงูเป็นไม้เนื้อแข็งในตระกูลพญาไม้ สร้างขึ้นในมณฑลภาคใต้ของจีน ซึ่งมีไม้จำพวกนี้ มีอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม หรืออาจมากกว่า สองร้อย ปีร่วงมาแล้ว บริเวณดังกล่าวสันนิษฐานว่า เป็นสถานที่ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใช้เป็นอู่ต่อเรือเมื่อครั้งเตรียมยกทัพไปตีกองทัพพม่า เพื่อกอบกู้เอกราชชนชาติสยาม ดรกมลณัฐมองไปยังท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ที่ยามนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า มีแสงสีเหลืองส้มกลมกลืนกินแสงสีแดงไปทีละนิด ส่งความสวยงามกระทบผิวน้ำสะท้อนเป็นประกาย สภาพแวดล้อมบนพื้นผิวท้องทะเลมีคลื่นถาโถมเข้าใส่กันอย่างรุนแรง เรือจำนวนมากลอยอยู่โคลงเคลงเพราะแรงคลื่นลมทะเล แต่ลึกลงไปใต้ท้องทะเล กลับมีสภาพอันสงบนิ่ง ปรากฏฟองอากาศเพิ่มมากขึ้น เบื้องหน้ามีเงาของบางสิ่งปรากฏขึ้น แล้วค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างคล้ายสิ่งมีชีวิตสองชนิด เลื้อยเหมือนงูยักษ์ผ่านสายตาไป สักพักไปพบกับของขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายเรือสำเภาโบราณ นอนจมนิ่งใต้ท้องทะเลอ่าวไทย หัวหน้าทีมนักประดาน้ำทำสัญญาณชี้ไปที่เรือสำเภาโบราณลำนั้น ทุกคนต่างมุ่งไปทิศทางเดียวกัน จุดหมายคือบริเวณด้านท้ายของลำเรือ ฟองอากาศจากอุปกรณ์ช่วยหายใจของหน่วยโบราณคดีใต้น้ำ กองโบราณคดี กรมศิลปากรจำนวน สี่ถึงห้า คน ที่กำลังสำรวจสิ่งของในลำเรือ พวยพุ่งเป็นฟองออกมา ทุกคนไปถึงเป้าหมายเกือบจะพร้อมๆกัน และนักประดาน้ำทั้งหมดได้สำรวจจากท้ายเรือไปทีละส่วนทีละห้องภายในลำเรือ ซึ่งพบสิ่งของวางประจัดกระจายคล้ายเครื่องชามสังคโลก ไหโบราณ เครื่องเงินโบราณ เครื่องใช้ของชาวจีนสมัยราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง เป็นเครื่องลายครามและลายสีแดง เครื่องเคลือบสีเขียวแดงชมพู ซึ่งสีในยามนี้ซีดจางลงไปมาก สิ่งที่นักโบราณคดีสำรวจพบนั้น ส่วนใหญ่ถูกเกาะเต็มไปด้วยซากหินปูนและกระดองของสัตว์ทะเล ทับถมกันจนแปรเป็นรูปร่างสภาพใหม่ รวมไปถึงกล่องใหญ่กล่องหนึ่งที่วางไว้บริเวณมุมห้อง ด้านในใต้ท้องเรือ ทีมนักประดาน้ำใต้น้ำของหน่วยโบราณคดี กองโบราณคดีกรมศิลปากร นำกล่องที่ได้สำรวจพบขึ้นมาบนเรือเพื่อสำรวจอีกขั้นตอนหนึ่ง โดยใช้เทคโนโลยีล้ำยุคเปิดกล่องนั้นออกทันที พร้อมบันทึกด้วยกล้องวิดีโอและ New iPad เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน นักโบราณคดีนำสิ่งของที่ถูกบรรจุในหีบเหล็ก ซึ่งถูกล็อกอย่างแน่นหนา มาแยกออกด้วยกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์ ค่อยๆนำสิ่งที่ถูกบรรจุไว้ภายในออกมา โดยทำงานอย่างระมัดระวัง เพื่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งที่อยู่ภายในซึ่งคาดว่าอาจมีสิ่งสินค้าซุกซ่อนอยู่ ระวังหน่อยนะ ไม่รู้ว่าของข้างในจะเป็นอะไร หัวหน้าทีมพูดขึ้นพร้อมเดินไปยังโล่กำบัง พร้อมเครื่องมือป้องกันชนิดหนึ่งเตรียมพร้อมปฏิบัติการ อีกมุมหนึ่งของห้อง อาจจะเป็นทองคำก็ได้เพราะดูจากลักษณะกล่องแล้วน่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะหัวหน้า ลูกทีมคนหนึ่งพูดขึ้น ผมว่าอาจจะเป็นพระพุทธรูปหยกนะครับพอดูจากสิ่งของที่อยู่ในเรือส่วนใหญ่เป็นของชาวจีน ลูกน้องอีกคนแสดงความคิดเห็น เดี๋ยวก็รู้ลองเปิดออกมาก่อนก็แล้วกัน หัวหน้าทีมให้ลูกทีมรีบทำงาน เพราะตัวเองก็อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรกันแน่ กระบวนการเปิดกล่องปริศนาได้ดำเนินไปด้วยความนุ่มนวล ทุกคนจดจ่อต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จนกระทั่งพบดาบโบราณมังกรพญานาค ที่บรรจุอยู่ในกล่องหยกเขียว มีคราบจับแน่นต้องล้างออกด้วยน้ำยาชนิดพิเศษจนสะอาด เพื่อให้เห็นฝักดาบประดับประดาด้วยธาตุโลหะ เงินและทองคำส่องแสงแวววับจับตาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ โอ้โอจ๊ะเอ๋เจอแล้ว อะไรกันนี่สวยงามมาก นี่พวกเราระวังกันหน่อยนะ หัวหน้าทีมพูดขึ้นมาด้วยความดีใจ ครับหัวหน้าผมจะระวังแล้วทำให้ดีที่สุดเลยครับ ลูกทีมตอบรับและยิ้มอย่างภูมิใจ ดาบมังกรพญานาค ดาบโบราณอายุเท่าไหร่ไม่สามารถบอกได้ตอนนี้ คงต้องนำไปพิสูจน์ก่อน ส่วนมูลค่านั้นไม่สามารถประเมินได้แน่ อืม วิเศษจริงๆ ยูเลกาแล้วเรางานนี้ หัวหน้าพูด นี่เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของทีมเรา ขอบใจทุกคนมากที่ช่วยทำให้งานครั้งนี้สำเร็จ หัวหน้าทีมขอบใจลูกทีมพร้อมยื่นมือออกไป ครับหัวหน้า ทุกคนมองหน้ากัน แล้วยื่นมือมาจับประสานกัน พร้อมแสดงความยินดีต่อกัน ลักษณะดาบทำด้วยเหล็กน้ำพี ด้ามดาบเป็นรูปพญานาคและพญามังกรทอง มีหางของสัตว์ทั้งสองพันอยู่รอบด้าม ส่วนหัวอยู่คนละด้าง เป็นฐานของเหล็กติดกับด้าม มองดูสวยงามยิ่ง คาดคร่าวๆว่าน่าจะมีอายุราว สองร้อย ปี หัวหน้าทีมนักโบราณคดีจับดาบโบราณเล่มนั้นมาพิจารณา ชักดาบออกจากฝัก แสงของดาบโบราณสะท้อนปราบปรายและในตาเวลาพลบค่ำในวันนั้น ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวี ที่บริเวณห้องโถงของการจัดแสดงนิทรรศการโบราณวัตถุ ศิลปะสยามสมัยธนบุรี มีสิ่งของเครื่องใช้ยุคโบราณวางโชว์จำนวนมาก อีกด้านหนึ่งของห้องโถงถูกตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง ปรากฏมีตู้กระจกที่ล้อมรอบด้วยเครื่องป้องกันการโจรกรรมแบบไฮเทค ติดตั้งเลเซอร์ลำแสงสีแดงรอบด้าน ส่วนด้านในตู้กระจกเป็นดาบโบราณมังกรพญานาค ถูกใส่กรอบสวยงาม อยู่ตรงกลางห้องโถง โดยมีผู้เข้าชมจำนวนมาก ด้านซ้ายมือของตู้กระจกมีเสียงบรรยาย และการฉายภาพโฮโลแกรมบอกเล่าเรื่องราวของวัตถุโบราณล้ำค่าต่างๆ ที่จัดแสดงรวมไปถึงดาบโบราณเล่มนั้นด้วย ในขณะชมการจัดแสดง ดรกมลณัฐจ้องมองอย่างสนใจชนิดตาไม่กระพริบ แม้เวลาจะล่วงเลยมากระทั่งงานเลิกแล้ว เธอยังไม่ยอมออกจากพื้นที่ จนเจ้าหน้าที่มาเตือน ในขณะที่ดรกมลณัฐกำลังตกอยู่ในภวังคจิตพิจารณาดาบโบราณ งานเลิกแล้วครับคุณผู้หญิง เจ้าหน้าที่เข้ามาเตือน ดรกมลณัฐสะดุ้งและตอบออกไป ค่ะค่ะกำลังจะกลับแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เธอรีบก้าวออกจากบริเวณนั้นทันที เมื่อถึงที่พักหยิบแล็ปท็อปคู่ใจมาค้นหาความเป็นมาของดาบโบราณเล่มนั้น ทั้งข้อมูลของสุสานดาบในยุคจีนโบราณ และดาบไทยในสมัยโบราณ เธอใช้เวลาไปสักพัก ก็ได้พบสถานที่ที่เธอจะต้องเดินทางไปค้นหาสิ่งนั้น ในแล็ปท็อปปรากฏภาพสุสานในสมเด็จพระเจ้าตากสินราชกุลแต้จิ๋ว สร้างในรัชสมัยพระเจ้าแผ่นดินจีน เฉียนหลูฮ่องเต้ คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก หรือ พศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก